วิชาภาษาอังกฤษ แนวข้อสอบชั้นป สาม ชุดที่ สอง ให้กากบาททับ อักษรหน้าคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ หนึ่ง มีบทสนทนาสองคนคุยกันคือแมรี่กับคิม แมรี่ถามนะ Where are you from? คิมตอบ มาจาก I am I'm from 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 ประเทศนี่ต้องบอกว่ามาจากประเทศไหน China นะเมืองจีนนี่ต้องขึ้นประเทศจีนต้องขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่นะ อันข้อมาจากประเทศ China นะไอ้คิมคิมเนี่ยเป็นชื่อคนด็อกเตอร์นี่แพทย์ banana นี่กล้วย ซึ่งไม่เกี่ยวข้อง ข้อ สอง บทสนทนาระหว่างแม็กกับเบนโต้ตอบกัน แม็กถามว่า what ย่อมาจาก what is what's the time please ถามเวลา เบนตอบว่าไง กี่โมง กี่โมงแล้วล่ะ เบนตอบ it is one o'clock นะ เป็นเวลาหนึ่งโมงนะ เข้ากับบทสนทนา ข้ออื่นไม่เข้าเพราะอะไร I like apples ฉันชอบแอปเปิลนี่ไม่เกี่ยวกับคำถามนะเขาถามเวลานะ อันข้อข้ออื่น I'm from China ฉันมาจากเมืองประเทศจีน I'm Mac ฉันชื่อแม็ก อันนี้ไม่เกี่ยวข้อง ข้อ สาม ต้องสอดคล้องกัน เจนบอกว่า I get up at ตื่นกี่โมง ฉันตื่นกี่โมง at six o'clock ฉันตื่นหกโมงนะทำไมไม่เป็นเวลาอื่น ฉันตื่น one o'clock ฉันตื่น อันนี้ก็เช้าไปนะหนึ่งนาฬิกา nine o'clock ฉันตื่นเก้าโมงก็สายไป twelve o'clock นี่เที่ยงพอดีนะ ไม่ตามข้อเท็จจริง ข้อสี่ทาโร่ทาโร่ hello หวัดดี I'm Taro ฉันชื่อทาโร่ I'm from Japan ฉันมาจากประเทศญี่ปุ่น ชื่อประเทศต้องขึ้นต้นด้วยตัวใหญ่นะ from Japan ห้านี่ธงชาติอะไร เด็กๆธงไตรรงค์สามสีนี่คือ A Thailand ธงชาติ Thailand นะ ไม่ใช่ของชาติสเปน ไม่ใช่ของประเทศอินเดีย ไม่ใช่ของประเทศ China เมืองจีน ประเทศจีน